วิธีการเพิ่มแรงดันหรือว่าเพิ่มความแรงของน้ำที่สายยาง ถ้าเกิดว่าเราจะใช้วิธีการบีบแบบนี้นะครับ เราก็จะเมื่อยมือแล้วน้ำก็กระเซ็นใส่เราด้วย เราจะเปียกด้วยนะครับ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการทำให้น้ำที่ออกจากสายยางแรงขึ้น แล้วก็ปิดเปิดได้สะดวกขึ้น เราไม่ต้องเดินไปปิดน้ำที่ก๊อกน้ำแต่ เราจะปิดน้ำตรงปลายสายของสายยางเลยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และทีท่องวิไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่อง การทำให้น้ำที่ออกจากสายยางแรงขึ้นได้อย่างไร แล้วเราไม่ต้องปิดน้ำเวลาเราเลิกใช้น้ำแล้วครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ เวลาเราเปิดน้ำที่ปลายสายยางส่วนมากความไกลของน้ำก็จะพุ่งไปประมาณแค่นี้เองครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรดน้ำไกลๆหรือว่ารดน้ำต้นไม้ไกลๆแบบนี้นะครับ เราจะต้องบีบสายยาง เราก็จะเมื่อยมือแล้วน้ำนะครับ ก็จะกระเซ็นใส่ตัวเราจะทำให้เราเปียกได้ด้วยครับ ในวันนี้เราจะมาดูวิธีการทำให้น้ำที่ปลายสายยางแรงขึ้นแบบง่ายๆ ด้วยงบประมาณเพียง ห้า บาทเท่านั้นครับ และเวลาเราจะปิดน้ำนะครับ ถ้าสายยางยาว เราจะต้องเดินไปปิดน้ำเราจะเสียเวลาแล้วก็เสียค่าน้ำไปเปล่าๆเลยครับ เพราะว่าเราจะต้องปล่อยสายยางไว้แบบนี้ แล้วเราจะถึงเดินไปปิดน้ำที่ก๊อกน้ำได้นะครับ ในวันนี้ทางช่องดีไทย p.channel มีทางออกและทางแก้ไขแบบง่ายๆ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ตัวนี้ครับ เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสามหุนใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ระยะไกลของน้ำจะอยู่แค่ไหน เห็นไหมครับ ระยะไกลของน้ำก็จะไกลขึ้นอีกนิดเดียวครับนะ จะไกลขึ้นอีกนิดเดียว แต่วันนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ที่ล็อกสายยางก่อนครับ ตัวนี้ครับ เป็นวาล์วปิดเปิดท่อ พี อี เห็นไหมครับเนี่ย เป็นวาล์วแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นวาล์วปิดเปิดท่อ พี อี ตัวหนึ่งนะครับ ประมาณ ห้า บาทเท่านั้น เขาขายเป็นถุงนะครับ แต่อันนี้นะครับ เป็นวาล์วเก่าๆ ที่บ้านผมเคยใช้มาแล้วนะครับ แต่ได้เก็บไว้ เราจะมาเสียบที่ปลายสายยางแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าน้ำจะแรงขึ้นหรือเปล่า แล้วก็น้ำจะพุ่งได้ไกลมากขึ้นหรือเปล่าครับ นี่ครับ เราล็อก สายยางเข้ากับก๊อกน้ำ พี อี เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวดูนะครับขนาดผมเปิดน้ำยังไม่แรงเห็นไหมครับ ความแรงของน้ำพุ่งไปไกลขนาดนั้นเลยครับเดี๋ยวผมเปิดน้ำอีกหน่อยนะครับว่าความแรงของน้ำจะพุ่งไกลขนาดไหนครับ ดูเลยครับเห็นไหมครับ ไกลมากขึ้นกว่าประมาณสามเท่าเลยนะครับ แล้วก็ดูนี่ครับเดี๋ยวผมฉีดน้ำลงดินครับ เห็นไหมครับ ความแรงของน้ำแรงมากเลยครับเพราะว่าอะไรครับ ตรงที่เป็นก๊อกน้ำนะครับจะมีการทดให้ตรงปลายเล็กขึ้น ความแรงของน้ำก็จะพุ่งมากขึ้นครับ ดูนี่ครับที่พื้นนี่ครับ แรงขนาดไหนครับ แบบนี้ง่ายไหมครับงบประมาณเพียงห้าบาทแล้วเราก็ไม่ต้องเดินไปปิดน้ำเลยนะครับถ้าเกิดว่าสายยางเราไกลๆนะครับเราสามารถปิดน้ำได้ตรงนี้เลยครับเดี๋ยวดูครับ เห็นไหมครับ นี่ครับง่ายๆเราไม่ต้องเดินไปปิดน้ำที่ก๊อกน้ำอีกต่อไปเลยครับนี่ครับ ง่ายไหมครับ แล้วเราเวลาเรากลับมาใช้น้ำอีกครั้งเราก็เปิดน้ำไปเลยครับ นู่นครับเห็นไหมครับ น้ำแรงขนาดไหนดูดิครับ พุ่งปูดเลยครับ เวลาเราปิดน้ำดูนะครับนี่ดูตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมปิดน้ำให้ดูครับอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ น้ำหยุดสนิทเลยครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับ แต่เราต้องปิดให้ถูกถูกหลักนะครับแล้วเราก็เดินไปปิดน้ำที่ก๊อก เวลาเราเปิดน้ำน้ำแรงขนาดไหนดูต้นไม้ดูที่ต้นไม้ครับ เห็นไหมครับ น้ำแรงขนาดไหนดูที่ต้นไม้ก็รู้ครับ และคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการแก้ไข น้ำที่ออกจากปลายสายยางให้พุ่งแรงขึ้น แล้วก็ปิดน้ำ ได้ดีเราไม่ต้องเดินไปปิดน้ำที่ก๊อกน้ำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเปิดน้ำเราก็เปิดได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมการใช้ก๊อกน้ำท่อ พี อี แบบนี้นะครับในการทำให้น้ำแรงขึ้น และใช้ได้ดีเราไม่ต้องเดินไปปิดน้ำที่ก๊อกน้ำอีกต่อไปแล้วครับ